สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีอะไรมาก อยู่ว่างๆ พามารื้อซ่อมรอก ล้างรอก ให้น้องชาย ที่รู้จัก เคยตกปลาด้วยกัน รอกชิมาโน่ครับ รุ่นเก่า สภาพก็ยังโอเคนะ แต่ฝาปรับคอนสปูลหาย พอจะหาซื้อได้ เก๋าเลยครับ Made in Sweden ไม่ธรรมดา เสร็จเรียบร้อย เขาควายแต่งครับ เขาควายสึกหมด เปลี่ยนใหม่ได้ยิ่งดี หลังจากล้างแล้วเลอะ ขาดแต่คอนสปูลครับ ตอนนี้หาซื้อได้ เบิบเสียงกิ๊ก นี่ ผ่าน ใส่สายให้พร้อมครับ ไม่รู้ว่าสายอะไรใส่มานู่น มันเชือกล่ามควาย แบ่งสายใส่ให้แล้วเรียบร้อย รอส่งคืน ขอบคุณครับ